สุขสันต์วันเกิดนะคะก็ครบรอบ
สำหรับวันเกิดนะครับ
สิบสามปีนะคะ
สิบสามปี
ร้านใบตองเวดดิ้งร้อยเอ็ดนะคะ
ครับผม
ซึ่งมาจัดงานแต่งให้เราเนี่ยสวยหรูมากๆใช่แล้วค่ะ
โอ้สวยหรูอลังการมากเลยนะครับก็ต้องขอบคุณมากนะครับแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จครับแล้วก็มีลูกค้าเยอะๆแน่นๆเลยครับ
อือหือ ใช่แล้วค่ะ เพราะฝีมือน้องบอกเลยเลยว่าสุดยอดมากนะคะ งานแต่งที่ยุ้ยเป็นที่จดจำมากๆเลย
ครับผม
เพราะฉะนั้นนะคะ ขอให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ มีความสุขมากๆ มีลูกค้าเข้ามาเยอะๆค่ะ มีปีที่ สิบสี่ สิบห้า สิบหก จนถึงร้อยปีไปเลยนะคะ
ครับผม
เป็นเป็นงานแต่งที่แบบว่าเสียน้ำตาเยอะมาก
นะ เรารู้สึก อิ่มอะครับ เราอิ่ม เรามีความสุขกับการที่เราเห็น อ่า ความรักของเราสองคน แล้วมันจะสมบูรณ์ได้เพราะ อ่า คนที่รัก ๆ เราน่ะมาร่วม
อือฮึ
แสดงความยินดีกับเราครับผม มันก็เลยแบบว่ารู้สึกตื้นตันอิ่มที่เขาแบบ อืม ตั้งใจมา เขามาเห็นเรามีความสุข เขามีความสุขครับ
แล้วมันทำให้เราได้รู้ว่ามีคนรักแล้วก็เมตตาเราสองคนมากจริงๆ มันก็เลยทำให้แบบตื้นตันน่ะแล้วพอได้ฟังคำพูดที่ที่เขาหวังดีกับเราแล้วเขาอยากให้เรามีความสุขจริงๆมันก็ยิ่งแบบมันซึ้งอ่ะเออ